ไปคลิปแล้ว3 4สวัสดี เอาอย่าง เดี๋ยวกูบอกไอ้เหี้ยกูก็ลืมไป กูบอกว่าเดี๋ยวตบมือแล้วเปิดไฟ
ตบมือกูต้องเปิดไฟ เหี้ยอะไรเนี่ย
3 4สวัสดีครับผมวันนี้ทุกคนรับชม ช่อง Nine P Channel อยู่นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมได้ไปอ่านเจอมา ว่าเฮ้ย จะเปิดคลิปมันเลย ผมจะเปิดไฟด้วยระบบสั่งการด้วยเสียง
เอามีน้อง
โอเคมา โอเคครับบัคของโลกในวันนี้ก็คือได้ไปอ่านเจอมาว่าคนเราไม่สามารถกลืนน้ำลายติดกันได้5 ครั้ง มึงคิดว่ามึงทำได้ป่ะ
ติดกัน5 ครั้งยังไงวะ
ก็ติดกันแบบติดกันเลยอ่ะ5 ครั้งแบบติดกัน1 2 3
ออกไปแล้วมันก็ขึ้น
เอาจริงนะ
เออต่อเลย
ก็หมดแล้วมั้ง
บัคเหี้ยเลยทำไมถึงมันคือบัค
อ้าวไอ้ที่มันทำไม่ได้ไง หรือว่าอาจจะทำได้ก็ได้ โอเคผมจะลองอ้าวมึงลองก่อนเลย พร้อมเดี๋ยวกูนับมาเอ้า3 4
1 2 3
จมูกไม่ต้องบานกันเลยเนาะ
เฮ้ยมึงต้องติดกันดีๆเลยมึงแบบห้ามหยุดอ่ะ
ไม่ได้อะ ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึง
หรือว่ามันทำไม่ได้
ทีเดียวก็หมด
มันต้องหยุดพักไงกูลอง เนี่ยครั้งที่สองมันไม่ได้เลยไอ้สัสมันทำไม่ได้จริงๆลอง
กูลองนะ หมดแล้ว
เห็นไหมไอ้เหี้ย
กูว่าอากาศในปากมันหมดเว้ยแม่งเลยกลืน
เออมันแห้งแล้วมันแห้งเดี๋ยวเราจะโทรชวนเพื่อนเล่น
จริง
เออโทรชวนเพื่อนเล่น เฮ้ย แดกเหล้าอยู่ดูทรง
มีสองคนมีสองคนนะมีสองคน
เอ้ยลองเล่นสองคนเลยลองเล่นสองคนเลย
แสงในห้องมึงมืดๆปะวะ
ก็คือจะบอกว่าโลกใบเนี้ยมันมีบั๊กซ่อนอยู่ ก็คือ เราไม่สามารถกลืนน้ำลายติดกันแบบติดต่อกันได้5 ครั้งกูก็เลยจะมาท้ามึงว่าให้ลองทำดูว่าทำได้หรือเปล่า เออ แล้วล่าสุดกูก็โทรไปหาเจ๊เตือนมาแล้วแต่แม่งเสือกบันทึกเสียงไม่ได้มาลอง
ไม่เห็นที่อะไรดู นี่
ไอ้เหี้ยสองครั้งกูตาย
โอ้ my god เออมันทำไม่ได้ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
เชิญแล้วก็นับ
ติดกันเลยติดกันเลย
เหี้ยอะไรไม่ต้องกิ๊กหล่ออะไรโก้
เฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดหายใจเนี่ยมึงกำลังหยุดหายใจอยู่ เห็นป่ะเห็นป่ะ
เขาห้ามหยุดหายใจ
เออมึงห้ามหยุดหายใจดิเฮ้ย
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ แม่งทำไม่ได้ กูเพิ่งกินข้าวเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นบั๊ก
มึงรู้ไหมเมื่อกี้กูอมน้ำเนี่ยมึงเห็นไหมเมื่อกี้กูอมน้ำเนี่ยยังทำไม่ได้เลย
โลสมรภูมิ โอ้ยเหี้ยนอนแล้วเด็กอนามัยไอ้สัตว์
เออ กูนอนอยู่
ก่อนเดี๋ยวค่อยนอนเล่นเกมกับกูก่อนกูจะบอกว่า
ว่า
โลกใบนี้มันมีบั๊กซ่อนอยู่
บักอะไรวะ
บั๊กนั่นก็คือคนเราอ่ะไม่สามารถกลืนน้ำลายติดกันได้5 ครั้ง
ลองเลยใช่ปะ
ลองเลยแล้วมึงนับนิ้วบอกด้วยว่ากลืนไปกี่ครั้ง
ว่าต้มนานขนาดไหนมันจะ
เล่นไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ย
เห็นป่ะทำไม่ได้เห็นป่ะนี่แหละกูอยากชวนมึงเล่นแค่นี้แหละ
มึงปลุกกูแค่เนี้ยนะ
เออ Hello
ว่า
โอเค จะบอกว่าโลกใบนี้มันมีบั๊กซ่อนอยู่เว้ย เมื่อกี้กูไปชวนไอ้อาร์มกับไอ้เบิร์ดเล่นมาแล้ว
แดด แมลง แมลงเหรอ
ฮะ อะไร
มีแมลงอยู่นะ
อะไร <laughs> แมลงอะไรบั๊ก
กูไอ้เหี้ยเนี่ยแหละบักโลก
บั๊กไอ้บั๊ก
เกะกะยิบหายลบๆไปซะอ๋อโทษโทษ
ไอ้สัตว์
ก็คือมีบั๊กอยู่ก็คือ คนเราไม่สามารถกลืนน้ำลายติดกันได้5 ครั้ง ติดแบบติดต่อกันอะห้ามหยุดหายใจอะเอาลอง
เดี๋ยว
นับนิ้วบอกกูด้วย
แล้วก็พูดทำเลยอะน้ำกูกินน้ำแป๊บ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เอาลองติดกันนะห้ามหยุดหายใจนะติดกันแบบรัวๆ โอเค
ไอ้เหี้ยทำมีมได้ลูกนะ
เนี่ยมึงหยุดอ่ะมึงหยุดอ่ะกูบอกมึงว่าอย่าหยุดไง
ต้องติดเลยเหรอ่ะ
มันต้องติดกันหยุดไง
ถ้าทำได้นี่แบบกลายเป็นคนแรกของโลกที่ทำได้
สรุปว่ามึงทำไม่ได้
โอ้โหมันคงไม่ได้แล้วเพื่อน
ดีมากดีมากทำดี
โอเคครับ บทสรุปของคลิปนี้ก็คือบั๊กของโลกนี้เป็นบั๊กจริงๆที่ทำไม่ได้นะครับถ้าใครทำได้นะครับก็
อัดที่ส่งไปด้วย
ลองคอมเมนต์บอกว่าทำได้แต่ห้ามหยุดหายใจ
#save ต่อยต้อย
ไอ้หน้าหี
ต้องกลืนต่อเนื่องกัน5 ครั้งนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้อีกเหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ Nine P Channel นะครับขอกล่าวคำว่า
ร้อนชิบหาย
สวัสดีครับผ
ขอกล่าวคำว่าร้อนชิบหายเลยครับผม
ม ไป ไอ้เหี้ย